สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เจ้าของหอที่เป็นป้ามหาภัยนะครับ ขออนุญาตใช้คำนี้เนาะ เพราะว่าสุดจริงๆนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นเทปที่แบบ ได้ความรู้แล้วก็เป็นข้อเตือนภัยด้วยนะครับ คือ เรื่องมันมีอยู่ว่าพี่หนุ่มมาตอนแรกก็จะทำเรื่องอื่น แล้วก็แต่คนที่แบบใช้คำว่าผู้ประสบเหตุครอบครัวที่ เกิดเรื่องนะครับ ก็ส่งเรื่องไปตามเพจต่างๆ รวมถึงเพจโหนกระแสนะครับ และเพจโหนกระแสก็มีการเอาเรื่องนี้ลงไปในเพจแล้ว ปรากฏว่า ป้ามหาภัยไม่พอใจนะครับ ติดต่อทางทีมงานมาว่าให้ลบทิ้ง ไม่งั้นจะฟ้อง พี่หนุ่มแกก็เลย อ๋อ ได้ จะฟ้องใช่ไหม งั้นออกลัดคิวออกโหนกระแสวันนี้ให้เลยนะครับ แล้วก็แบบ โอ้โห แต่ละเคสที่มานี่คือแบบสุดยอดจริงๆนะครับ คือเหมือนกับโอเค หอตรงนี้จะอยู่แถว รังสิตใกล้ๆมหาลัยรังสิตนะครับ ก็คือตัวหอเนี้ย เวลาขับรถผ่านก็จะมีป้ายบอกหอพักหรูอะไรก็ว่ากันไปนะครับ และ พฤติกรรมของที่เจอกันนะครับ ก็จะคล้ายๆกันก็คือแบบพอเข้าไปปุ๊บก็จะหลอกล่อด้วยโปรโมชั่นนะครับ ก็สมมติ อันนี้สมมตินะครับว่าแบบค่าห้อง 15,000 แต่ถ้าจองวันนี้เลยเนี่ยเหลือ 5,000 เองนะ แต่ว่าต้องทำสัญญา 4 ปี ซึ่ง เขาเรียกระยะเวลาเฉลี่ยการเรียนก็คือปี 1 ถึงปี 4 ครับว่าเนี่ยแต่ถ้าจองตอนเนี้ย4 ปีเนี่ยลดให้เหลือราคาเท่านี้นะ ทุกคนก็จะแบบโดนหลอกล่อด้วยโปรโมชั่นใช่ไหมครับพอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมีค่าเน็ตนะ เดือนละพันแต่พอไอเดือนละพันปุ๊บแต่พอสมมติถึงวันที่ย้ายจริงนะครับ ก็จะบอกว่า คนมันขนของมาแล้วนะ ก็จะบอกว่า แต่เดี๋ยวมีค่ามัดจำเน็ต 10,000 นะ คนก็จะบอกอ้าวทำไมตอนนั้นไม่เห็นบอกเลยล่ะว่าจะต้องเสีย แล้วคราวนี้พอจะยกเลิกทุกอย่างก็คือจะไม่ให้แล้วนะครับ ก็คือจะยึดทุกอย่าง มันก็เลยเหมือนกับเป็นการมัดมือชกว่าสุดท้ายก็คือต้องจ่าย แล้วก็ กรณีที่ผ่านมามันก็จะเกิดเรื่องตอนที่จะมีการยกเลิกสัญญา ซึ่งในสัญญาเนี่ยมันจะมีความ ใช้คำว่ามันมี กลโกงซ่อนอยู่ในนั้นหลายๆอย่างนะครับ ที่แบบ เขาบอกสัญญาปกติก็มันก็ไม่กี่หน้าหรอกแต่ปรากฏสัญญาของหอเนี่ยอยู่ประมาณ9หน้า ซึ่ง เวลาคนเราอ่านแล้วก็แบบแต่ก็จริงๆก็ควรจะแบบเป็นข้อเตือนใจนะครับว่าให้อ่านละเอียดละเอียดก็คือจะมีอะไรหมกเม็ดว่าแบบ ในอุปกรณ์ในห้องนะจะมีนู่นนี่นี่นั่นแต่พอถึงความจริงมันจะไม่มีนะครับ ก็คือก็ได้ความรู้อย่างนึงว่าเพื่อความชัวร์ก็คือให้ถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ แล้วก็สมมติ มีการ ทำอะไรเสียหายก็คือ จุดละ 9,000 บาทนะครับ หรือไม่ก็ต้องซื้อของ2ให้ใหม่ โอเค นี่คือพฤติกรรมคร่าวๆของเจ้าของหอนี้ แต่อย่านึกว่ามีแค่นี้นะครับ มันมีเยอะกว่านี้ก็คือ ตัวเคสที่1นะครับ ที่เป็นตัวแบบเขาเรียกจุดระเบิดขึ้นมาก็คือเหมือนโอเค คุณแม่พาน้องมาเช่าหอทุกอย่างก็ตามนี้ก็คือเป็นเคสที่โดน ค่าเน็ต 10,000 เพิ่มไปนะครับแล้วคราวนี้ปรากฏว่าตอนนี้น้องอยู่ประมาณปี3ปี4แล้วต้องมีการไปฝึกงานก็เลยแบบอ๋อไปฝึกงานมันก็จะไม่ได้อยู่หอใช่ไหมก็เลยแบบจะขอคุณป้าเนี่ย ยกเลิกเน็ตเพราะว่าไม่อยู่ปรากฏว่า ยกเลิกเน็ตไม่ให้นะครับเพราะว่ายังไงก็คือต้องให้จ่าย 10,000 อ่ะไม่พอเท่านั้นปุ๊บอ่ะพอโอเคไม่ยกเลิกก็ได้กันย้ายออกเลยละกันปรากฏว่าพอจะแจ้งย้ายออกก็คือไม่ยอมนะครับต้องให้ตัวคุณแม่ที่อยู่ชลบุรีต้องให้มาเซ็นเอกสารยกเลิกแต่คือคุณแม่ก็ติดงานก็บอกให้ลูกเซ็นแทนได้ไหมก็คือก็ไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีค่าปรับนู่นนี่อะไรมาเต็มไปหมดแล้วก็น้องก็กลับไปชลบุรีนะครับแล้วก็โอเคกลับมาที่หอในการกลับมาที่หอเนี่ยเพื่อจะมาเก็บของก็คือจะไม่เอา iPad แล้วก็ใบสด9แบบคือน้องตอนเช้าต้องไปเรียนแล้วบ่ายต้องไปทำกลับไปชลบุรีเพื่อไปทำเรื่องผ่อนผันเรื่องเกณฑ์ทหารนะครับแต่ปรากฏว่า มาถึงพอกลับมาน้องมาคนเดียวนะครับพอกลับมาถึงปุ๊บ ขึ้นไปเอาของเสร็จลงมาปุ๊บเจอป้ามหาภัยมาดักป้าบอกว่าจะขนของหนีเหรอน้องก็บอกเปล่ามาแค่มาเอาของจะไปเดี๋ยวจะไปนอนหอเพื่อนเพื่อจะแบบมีเรียนแล้วไปทำธุระ ก็แบบว่างั้นให้ตามลูกสาวคือคุณป้ามีลูกสาวนะครับตามขึ้นไปเช็คของที่ห้องน้องก็พาซื้อก็พาก็วางของไปแล้วก็ขึ้นไปปรากฏเช็คก็ไม่มีอะไรเพราะว่าน้องไม่ได้ย้ายออกไงครับน้องแค่ไปเอาของปรากฏพอลงมาปุ๊บอีกของที่น้องวางไว้เนี่ยโดนรื้อหมดเลยนะครับแล้วก็รื้อไม่พอโดนยึดไปด้วยนะครับแล้วก็ เหมือนกับ ก็เข้าใจคำว่าผู้ใหญ่กับเด็กพอต่อให้น้องแบบ20กว่าแล้วแต่แบบ เจอผู้ใหญ่ คุกคามข่มขู่ขนาดนี้น้องก็เลยแบบทำอะไรไม่ได้สุดท้ายก็คือ โดนยึดตัว iPad แล้วก็เอกสารทางราชการไว้นะครับเลยก็เลยทำให้แบบมันก็เลยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วคราวนี้ทางคุณน้าของน้องก็ไม่ยอมนะครับไปเอาเรื่องก็โดนฟ้องบุกรุกไปด้วยนะครับก็เลยเป็นที่มาของการแบบว่าโอ้โหคราวนี้ สืบไปสืบมาเลยกลายเป็นว่าเป็นการรวมตัวกันของคนที่เคยเจอเคสของหอพักแห่งนี้นะครับซึ่ง จะบอกว่า มันมีมาเริ่มต้นตั้งแต่ปีประมาณ47ซึ่งหมายความว่าเกือบ20ปีมันมีเคสมาตลอดนะครับอันนี้คือเคสที่หนึ่งก็คือกลายเป็นว่าน้อง ทุกคนก็ห่วงแล้วน้องไปสอบได้ไหมคือโชคดีที่มหาลัยช่วยนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องทหารก็คือต้องเอาใบแจ้งความไปแล้วก็เอาทางทหารก็ช่วยว่าแบบโอเคทำเรื่องผ่อนผันได้อันนี้คือเคสที่หนึ่งนะครับต่อมาเคสที่2ที่มานั่งในรายการนะครับก็เป็น คุณพี่ผู้หญิงมีลูก2คนนะครับก็คือมีผู้ชายกับผู้หญิงก็เหมือนเดิมเลยโปรโมชั่นนู่นนี่นี่นั่นก็โอเคยอมจ่ายแล้วก็แยกห้องด้วยครับแล้วอ๋อมันจะมีห้องตัวอย่างบางคนมาจะได้ดูห้องตัวอย่างแต่ไม่ให้ดูห้องจริงนะครับแล้วพอห้องจริงก็จะไม่เหมือนห้องตัวอย่างจะแบบจะโทรมกว่าเยอะแต่คนนี้อาจได้ดูห้องจริงและลูกชายอยู่ชั้นหนึ่งลูกสาวอยู่ชั้นหนึ่งแล้วปรากฏว่า ตัว วันแรกที่ไปจ่าย2ห้องปรากฏว่าโดนไปประมาณ 80,000 กว่านะครับซึ่ง เจ้าตัวเขาบอกก็โดนเพื่อนด่าเหมือนกันว่าบ้าหรือเปล่าเช่าหออะไรทีเดียวจ่ายไป 80,000 กว่าบาทก็โดนเรื่องเน็ตโดนอะไรเหมือนกันนะครับแต่ว่าความพีคมันมาอยู่ตรงที่ว่าคราวนี้ตัว น้องผู้ชายจะต้องไปซัมเมอร์ที่ต่างประเทศก็เลยจะมีการทำเรื่องคืนหอปรากฏก็เหมือนเดิมครับพอทำเรื่องคืนหอป๊ป้าแกก็จะไม่ยอมก็นู่นนี่นี่นั่นจนแบบ วันหนึ่งที่แบบ ตัวสามีแกมารับลูกเพื่อจะไปกินข้าวปรากฏว่าป้าไม่ยอมครับป้าเกณฑ์คนงานมาขวางรถแล้วก็ปิดประตูไม่ยอมให้ออกซึ่ง ตัว สามีเนี่ยทำงานต่างประเทศซึ่งจะต้องมารับลูกเพื่อกินข้าวและวันรุ่งขึ้นเนี่ยคือจะต้องบินกลับก็เลยแบบ ต้องจ่ายมา10,000 กว่าบาท 18,000 16,000เลยสักอย่างเป็นค่าสารพัดที่ป้าคิดมาได้นะครับก็คือสุดท้ายก็คือต้องยอมจ่ายเพื่อจะแบบปล่อยให้รถออกไปแต่ในความพีคกันนั้นคือมันมีการสื่อสารผิดพลาดที่บอกว่ามีลูก2คนลูกชายกับลูกสาวปรากฏลูกสาวอะยังติดอยู่ในห้องด้วยความเข้าใจว่านึกว่าลูกสาวไม่ได้อยู่ในห้องนะครับแต่ลูกสาวอยู่ในห้องก็เลยต้องส่งน้ามาช่วยแต่พอส่งน้ามาช่วยปรากฏน้าโดนจับนะครับโดนข้อหาบุกรุก จับเข้าไปขังคุก <laughs> โดนแบบเหมือนเกือบเที่ยงคืนน่ะกว่าจะออกมาได้นะครับประมาณนั้นและสิ่งที่แบบ รู้สึกไม่ที่ไม่โอเคเลยก็คือกลายเป็นว่าเหตุการณ์เนี้ยทำให้น้องกลัวจนกลายเป็นว่าน้องกลายเป็นซึมเศร้านะครับแล้วก็ต้องรักษาตัว กลายเป็นว่า ใช้คำว่าผวาไปเลยกับการอยู่หอแล้วก็ต้องลาออกจากมหาลัยนะครับด้วยอาการเหล่านี้แล้วก็ เหมือนกับต้องย้ายมหาลัยเพื่อจะแบบ ยอมเหนื่อยขับรถจากบ้านเพื่อจะไปที่มหาลัยเลยกลายแบบรักษาตัวอยู่นานและทางคุณน้าของเคสที่หนึ่งก็บอกว่าไม่ใช่แค่น้องคนนี้คนเดียวนะครับก็จะมีน้องคนอื่นที่แบบเจอพฤติกรรมของป้าแล้วก็แบบกลายเป็นซึมเศร้ารักษาตัวเยอะหลายคนเลยนะครับ และเนี่ยหลังนอกจากนั้นก็จะมีคลิปนะครับว่า มันก็จะมีหลายๆคลิปที่แบบมีการโต้เถียงกันและมีอยู่คลิปนึงที่แบบเหมือนมีการถ่ายจาก มุมบนของหอนะครับถ่ายลงไปด้านล่างก็คือมีน้องผู้ชายจะออกจากหอแต่ปรากฏว่า ลุงกับป้าที่เป็นเจ้าของหอมาขวางนะครับช่วยกันดันดันดันแล้วก็ล็อกประตูกลายเป็นว่า จะออกจากหอแต่ออกไม่ได้โดนกันอะไรเงี้ยแล้วนอกจากนั้นคือแบบ มีการแบบไขกุญแจเข้าไปในห้องโดยพลการเลยทำให้คนอยู่วิตกจริตว่าเฮ้ย เขาบอกว่าอ๋อมาเช็คประตูเฉยๆซึ่งแบบมันไม่ควรไงครับแล้วแบบ ความปลอดภัยมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยก็เลยแบบแล้วก็ของเคสที่2ที่เป็นลูก2คนนะครับก็เลยกลายเป็นว่า ทุกวันนี้ของในห้องทั้งของลูกชายกับลูกสาวก็ยังไม่ได้คืนนะครับแล้วก็มีการโอ้ ฟ้องตนงฟ้องส่งเรื่องฟ้องกันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแต่สุดท้าย น่าสงสารที่ว่า <laughs> ทนายมายกมือไหว้ขอโทษทางคุณพี่เคสที่2บอกว่าเฮ้ยผมขอถอนตัวไม่ไหวแล้วคือเหมือนกับสู้กันมานานแล้วมันไม่คืบหน้าแล้วก็ มันจะมีข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงคือหมายว่าทางเจ้าของหอจะบอกว่าทางป้ามหาภัยเนี่ยจะบอกสามีเนี่ยเป็นอดีตตำรวจนะ มีเส้นสายงั้นงี้งี้งั้นเลยกลายว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามันไม่มีอะไรคืบหน้าแล้วก็ ทำให้ มันไม่เป็นข่าวแล้วอาจจะเป็นเพราะสมัยก่อนมันไม่มีโลกโซเชียลด้วยแต่ยุคนี้ มันมีโซเชียลที่จะมาสู้กับอำนาจมืดพวกนี้แล้วนะครับ มีการโฟนอินนะครับทางผู้กำกับ ซึ่งทางผู้กำกับนะครับก็เป็นผู้กำกับใหม่ที่เพิ่งมารับผิดชอบพื้นที่ในเขตนี้นะครับแกก็บอกว่าแกทราบเรื่องแล้วแล้วก็กำลังดำเนินการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอันแรกคือสคบนะครับสมาคมคุ้มครองผู้บริโภคเนื่องจากตัวสัญญาเนี่ย มันใช้คำว่าเป็นสัญญาที่ไม่เป็นธรรมเพราะว่ามันจะมีใช้คำว่าการทำสัญญาหอพักหรือหอเช่ามันจะมี limit ของมันนะครับว่า ไม่เกินกี่ปีแต่เนี้ยมันเหมือนกันมัดมือชกว่าคุณต้องเซ็นทีเดียว4ปีซึ่งมันไม่ถูกต้องแล้วก็มันจะมีเรื่องของตัว ความผิดต่างๆอันเนี้ยก็จะมีการถกกับทนายแก้วเพราะทางตำรวจมองว่าเป็นแพ่งแต่ทางทนายแก้วบอกเอ้ยอันนี้มันไม่แพ่งแล้วนะมันอาญาเพราะมันมีทั้งแบบกักขังหน่วงเหนี่ยวยึดทรัพย์ ทำร้ายอะไรเงี้ยคือทำร้ายจิตใจการใช้กำลังหลายๆอย่างอ่ะแล้วก็การบุกรุกมันต้องดูที่เจตนาอันเนี้ยคือเขาจ่ายเงินสมมติจ่ายจากมุกเคสที่หนึ่งนะครับคือจ่ายเงินถึงสิ้นเดือนเมษาและจะกลับไปเอาของปรากฏป้าไม่ให้แล้วป้าจะแจ้งบุกรุกอันนี้ไม่ถือว่าเป็นบุกรุกเพราะถือว่า ยังอยู่ในสัญญาและจะเข้าไปเอาทรัพย์สินของตัวเองนะครับก็คือแบบมันก็ยังมีข้อถกเถียงกันอยู่ว่าแบบ ตกลงมันแพ่งหรือมันอาญานะครับ แล้วก็จะมีทาง อาจารย์โต้งเป็นอาจารย์ทางแบบอาชญาวิทยาของม.รังสิตนะครับแกก็มาประชาสัมพันธ์ว่าแบบ ปกติอะทาง มหาลัยอะมันจะมีการ สำรวจหอพักแล้วก็มีการให้ ใบ ประกาศนะครับเหมือนหนังสือรับรองของทางมหาลัยว่าจากทางมหาลัยรังสิตนะครับว่าหอเนี่ยผ่านการตรวจสอบแล้วมีคุณภาพมี บันไดหนีไฟมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมี blacklist ด้วยนะครับซึ่ง หอของป้ามหาภัยเนี่ยอยู่ใน blacklist นะครับที่แบบไม่แนะนำให้อยู่แล้วก็ ก็เป็นข้อใช้คำว่า คำแนะนำและกันว่าถ้าใครอยากจะไปเรียนเนี่ยสามารถขอข้อมูลกับทางมหาลัยได้นะครับว่าแบบหอไหนโอเคหอไหนไม่โอเคนะครับแล้วก็ควรจะแบบหาข้อมูลก่อนเนาะเพราะทางอย่างเคสที่หนึ่งเนี่ยทางคุณแม่เขาใจร้อนไปหน่อยใช่ครับแต่ทางคุณน้าบอกไปดูรีวิวในเน็ตแล้วโอ้โหด่าฉ่ำนะครับ ก็เป็นข้อเตือนใจสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่แบบต้องไปเช่าลูก ให้เช่าหอให้ลูก <laughs> เช่าลูกทำไม <laughs> ไปเช่าหอให้ลูกนะครับว่าแบบเอ้ยตรวจสอบหน่อยยุคนี้มันมีเน็ตแล้วมันมีข้อมูลอยู่ในนั้นเช็คข้อมูลให้ดีๆถ้าไม่แบบอยากให้มีปัญหาอย่างนี้นะครับแล้วก็อาจารย์โต้งแกฝากไว้เรื่องนึงว่าอาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนคนทำผิดนะครับถ้าทำผิดแล้วไม่ได้รับการลงโทษก็จะย่ามใจแล้วก็ยังทำผิดมาตลอดมันก็เหมือนกับว่าเคสเรื่องนี้มันเป็นเหมือนกับเกือบ20 ปีแล้วมันมีเคสมาตลอดแต่ด้วยความที่ไม่สามารถเอาผิดเขาได้เขาก็เลยย่ามใจนะครับก็เลยแต่ตอนนี้มันไม่ได้ละเรื่องมันแดงขึ้นมาแล้วประมาณนั้นนะครับแล้วก็พี่หนุ่มแกก็ฝากว่า โหจะบอกว่าคุณน้าที่แบบแกปะจุดระเบิดเนี่ยข้อมูลแกแบบเป็นปึ้งเลยนะครับเพราะว่ามีผู้เสียหายให้ข้อมูลแกมาเยอะมากแล้วก็ ส่งข้อมูลแล้วพี่หนุ่มบอกสำนักข่าวไหนนะครับถ้าอยากทำเรื่องนี้ต่อก็ มาเอาข้อมูลจากแกได้เลยแล้วแกก็แบบ รับปากนะครับว่าเดี๋ยวจะตามให้สุดซอยเลยเพราะว่า ป้าแกก็ไม่ธรรมดาแล้วก็แกก็เปิดโอกาสนะครับว่าถ้า ทางป้าอยากชี้แจงก็มาพร้อมเรียนเชิญมาในรายการเลยนะครับแล้วตอนแรกแกพูดว่าป้าทำอย่างเงี้ยสงสารลูกป้านะแต่ปรากฏว่า <laughs> ทาง แขกที่มาร่วมรายการบอกว่าลูกป้าก็ไม่ธรรมดานะเพราะมันมีคลิปที่ลูกป้าก็ร่วมมือด้วยนะก็เลยแบบโอ้ น่าจะแบบศีลธรรมเสมอกันทั้งบ้านนะครับก็เดี๋ยวเราต้องมาดูกันต่อแล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะครับก็ดูรายการวันนี้มันก็จะได้เป็นเหมือนข้อคิดและข้อเตือนใจว่าเวลาเราจะไปเช่าหอให้ลูกให้หลานเนี่ยการตรวจสอบสำคัญนะครับเดี๋ยวนี้มันมีอินเทอร์เน็ตแล้วก็เช็คข้อมูลให้ดีๆนะครับเพราะว่าฟังแล้วแบบไม่โอเคกับการที่แบบ น้องที่เป็นนักศึกษาหรือถ้ายิ่งเป็นเด็กกว่านั้นนะเป็นเด็กมัธยมอะไรเงี้ยที่ต้องเช่าหอแล้วมาเจอเหตุการณ์เงี้ยแล้วน้องต้องแบบ ต้องเป็นซึมเศร้าเพราะเจอคนแบบ คน เลวๆพวกเนี้ยมันไม่โอเคถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่เราคงแบบ เราก็ไม่ยอมเหมือนกันนะเราก็ต้องเอาให้ถึงที่สุดนะครับดังนั้นเป็นกำลังใจให้กับ ผู้เสียหายทุกรายแล้วก็แบบเป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มว่าแบบเอาให้สุดซอยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามา ตามกันแล้วกันว่า จะมีอะไรต่อกับเรื่องของคุณป้ามหาภัยนะครับใครคิดเห็นยังไงกับเทปนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ